สวัสดีครับ ผมชื่อมงคลกิ่งสกุลครับร้านน้องมินนี่เมี่ยงปลาเผาตลาดไทวังหิน จังหวัด Sisaket ครับผม ปลาเผาเมี่ยงปลาเผาแบบสดๆครับพี่น้อง เอามาจากนี้เลยพี่น้อง สดทุกตัว สดๆทุกตัวครับ ทำอย่างนี้แล้วเอาขึ้นเตาเลยครับผม ครับผม ราคาเริ่มต้นที่ชุดละ100ถึง200แล้วแต่ไซส์ปลาครับผม แล้วแต่ไซส์ปลาไซส์ขนาด ปลาทุกตัวทำสดๆรับประกัน1,000,000%ครับ1,000,000%
อันนี้ตัวละจักบาทครับเนี่ย
ครับชุดนี้กะชุด100 120 140 บาทครับแล้วแต่มือครับผม
อ๋อแล้วแต่ขนาดบ่ครับ อันนี้คือสุกเรียบร้อยแล้วบ่ครับนี่หรือจังไง
สุกเรียบร้อยพร้อมรับประทานครับผม
โอ้เนื้อปลามันแตวมากนี่แบบบอกปรุงบอกทุกคนสดๆเลย
สดครับผมถ้าเผาปลาแล้ว มันแตกๆจังสีแม่นบ่ครับ นี่คือปลาสดครับคันปลาบ่สดมันจะรีบลงตอนเผาครับ ผมคือปลาอัดน้ำแข็งไว้นะครับ
โอ้ครับเป็นจังซั่น
เนื้ออัดน้ำแข็งมันจะคนละแบบกับแบบนี้นะครับ ครับผม
แล้วปลาดุกนี่เด้อครับเป็นจังไดปลาดุก
ปลาดุกกระทำสดๆครับผม
สดๆคือกันเลยบ่ครับเนี่ย
สดๆครับผม ทุกวันครับวันละ10 กิโลปลาดุกย่างสมุนไพรครับ
สมุนไพรพร้อมบ่ครับใส่หยังแหน่คือว่าสมุนไพร
กะสมุนไพรทุกอย่างครับผมหลายๆอย่างครับ
ตะไคร้ใบมะกรูด
ตะไคร้ ใบมะกรูดมันจะแง่ๆบ่ได้ใส่นะครับ มันจะดูบ่สวย
ครับ
มันปั่นใบมะกรูดมันจะปั่นบ่ละเอียดนะครับ มันจะปั่นบ่ละเอียดก็เลยบ่ได้ใส่
ครับครับ
ครับ
ปลาดุกนี่ตัวละจักบาทครับเนี่ย
ปลาดุกเริ่มต้นกับ15 บาทฮอด30ครับผม
15ฮอด30
ครับ
ครับแล้วแต่ขนาดที่กัน
แล้วแต่ขนาดครับผม
อันนี้บ่ครับน้ำสมุนไพรบ่ครับอยู่ในนี่นี่บ่น้ำสมุนไพร
แม่นครับน้ำหมักสมุนไพรครับผม
โอ้ต้องทาเรื่อยๆมันจะสิแซ่บ
ครับผมมันสิได้เข้าเนื้อครับ
นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
โอ้โหร้านน้องมินนี่เมี่ยงปลาเผาเป็นชื่อร้านเพิ่นครับคุณผู้ชมครับ
ครับผม ปลาสดก็ขาย
อ้าวคันแม่นลูกค้าโทรมาสั่งนี่ไปส่งบ่ครับในเขตของ
ในเขตวังหิน เพราะว่า
มีส่งฟรีบ่หรือจังไดหรือต้องมาซื้ออยู่นี่ครับ
ต้องมาอยู่นี่ด้วยตรงเลยครับผม
โอ้บ่มีบริการส่งไปฮอดบ้าน
แม่นครับผม
มีจักสาขาครับ
สาขาหนึ่งของน้องชายครับผมอยู่ ข้างบิ๊กซี
บางบิ๊กซี Sisaket
เยื้องปอปากใต้ครับผม ร้านน้องอินดี้เมี่ยงปลาเผา
โอ
ครั้บผม
ครับ เมี่ยงปลาเผาตลาดไทวังหินอำเภอวังหินจังหวัด
ครับ
Sisaket ครับคุณผู้ชมครับ ถ้าบอกเบอร์โทรลูกค้าเนี่ยฮะลูกค้าอยากมาซื้อ
ครับผม 0812657081
นี่บอกครับ นั่นแหละครับเบอร์โทรครับคุณผู้ชม
ครับผม
ครับเบอร์โทรกัน
ถ้ามาจาก
ใครอยาก
Sisaket Channel เนี่ยลดเป็นพิเศษครับผม
โอ้ครับกันแนะนำบอกว่ามาจากลงคลิปใน
ก็กัน
YouTube ช่องศรีสะเกษ Channel นี่ลดพิเศษเลยบ่ครับ
ครับ ครับผม
โอเคครับขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
ครับ